สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเกษตรโฟกัสครับกับผมมนตรีตรีชาลีครับบรรณาธิการนิตยสารเกษตรโฟกัสนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมา ลงภาคสนามมาชม แปลงเกษตรนะครับที่ประสบความสำเร็จครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับ ประธานบริษัทจินดาสมุนไพรคุณชัยกรนิธิคณาวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
มาพร้อมกับพี่ชายคนโตของบริษัทจินดาสมุนไพรครับคุณพิชัยวัฒน์ตลอดไทยสงฆ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ และก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทั้งสองท่านนะครับ เจ้าของบริษัทจินดาสมุนไพรที่ประสบความสำเร็จ วันนี้เขามีธุรกิจ ด้านแชมพูและก็เซรั่มปลูกผม โด่งดังมากมายนะครับมี ลูกค้าจากต่างประเทศมากมายนะครับแล้วก็ผลิตในแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะส่งไปทางประเทศลาว ทางกัมพูชา ทางยุโรป ทางอินเดียมากมายเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วเจ้าของบริษัทจินดาสมุนไพร มากับผมทำไมมายุ่งอะไรเกี่ยวกับการเกษตรครับวันนี้เรามีสาระดีๆมาแนะนำเรามีของดีมีนวัตกรรมใหม่ทางด้านการเกษตรมาแนะนำครับ เรามี Supermax Green นะครับ เป็น แคปซูลนาโนผสมกรดไขมันพืชเข้มข้นนะครับที่จะมาแก้ปัญหาต้นทุน ทางการเกษตรให้ลดลงนะครับ ตอนนี้พวกเราเดินทางเข้ามาถึงแปลงทดลองของเขาใหญ่เอเวอร์กรีนและ เรียบร้อยแล้วนะครับที่เขาใหญ่เอเวอร์กรีนในขณะที่เราเดินทาง ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ครับเรามาพบไอ้นี่ครับ ถั่วพูครับท่านผู้ชมครับดูถั่วพูครับ
<laughs> เราก็งงนะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วอันนี้อะไรครับคุณพิชัยวัฒน์
อันนี้เห็นเห็นเขาบอกว่าเป็นมะนาวนะไม่ใช่ส้มโอ
ฝรั่งป่ะ
มะนาวนะครับ
มะนาว
ไหนผม
เหรอ
นี่ดูสิดู
ขอดูนะครับ
มะนาว
สิดูสิ
มะนาวนะครับ
มะนาวมะนาวอะไรมันลูกเยอะลูกใหญ่ลูกโตขนาดนี้
ท่านผู้ชมครับมะนาวลูกเบ้อเริ่มเลยครับ เออแล้วเอามายังไงครับ
พอดีเขาบอกว่าเขาใช้ปุ๋ยอย่างที่ว่านี่แหละ
แล้วครับ
เออเขาบอกว่าอย่างนี้แต่เราก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออยังไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะ
อ๋อ
เพราะยังไม่เห็นเจ้าของสวน
เพราะว่ายังไม่เห็นเจ้าของสวนว่าที่มาที่ไปมันเป็นอะไรเป็นยังไง
แต่เราเห็นมันลูกใหญ่ๆ
ถูกต้องก็เดือดเดือดอะอุตส่าห์เนี่ยเห็นไหม
เราสงสัยว่าเป็นอะไร จริงๆเราตั้งใจมาดูมันสำปะหลังสามสิบตันต่อไร่
ถูกต้องแต่ว่าเออดูอันนี้หน่อยที่เดียวนี่
แต่เรามาเจอตรงนี้อยู่ข้างทาง
นี่แหละเราก็ยิ่งสงสัยใหญ่
เลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ส่วนนี้เป็นของอาจารย์น้อย
ครับผม
อาจารย์น้อยหรืออาจารย์นิรันดร์ชัยเกตเบงการนะครับผู้ที่ ลงมือทำการเกษตรด้วยตัวเองมาตลอดชีวิตเลย ตั้งแต่เรียนจบมาทำเกษตรมาทุกชนิด วันนี้อาจารย์น้อยได้ทำแปลงทดลอง พันธุ์มันสำปะหลัง แล้วก็ใช้นวัตกรรมใหม่ในการปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ปลูกมาหลายรุ่นแล้ว แต่รุ่นที่แปลงที่เราจะไปดูนี่ครับปีเศษๆนะครับ ใช้นวัตกรรมของ Supermax Green ตัวนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าผลงานจะเป็นอย่างไร เราตามไปดูกัน
เอออยากจะไปดูอยากจะไปดูยิ่งอยากจะนั่น
นะครับตามไปดูกันครับท่านผู้ชมครับเราจะพาเข้าไปที่สวนนะครับ ไปพบกับอาจารย์น้อยได้เลยครับ เชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สวนเขาใหญ่เอเวอร์กรีนเรียบร้อยแล้วนะครับ พบกับเจ้าของสวนนะครับ เรามาเจออาจารย์น้อยพอดี อาจารย์น้อยนิรชัยเกตประการสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์น้อยครับ ก็พอดีผมพาผู้บริหารบริษัทจินดาสมุนไพรทั้งสองท่านเนี่ย ท่านมีลูกค้าอยู่ต่างประเทศ และก็ในประเทศหลายๆ คนสนใจทางด้านการเกษตร อยากจะหาอะไรก็แล้วแต่พวกปุ๋ยเคมีภัณฑ์เนี่ยนะครับ เพื่อจะไปใช้ในการเกษตรให้มันเพิ่มผลผลิตลดต้นทุน ทีนี้ผมก็เลยนำเรื่องราวของอาจารย์น้อยไปเล่าให้ผู้บริหารบริษัทจินดาสมุนไพรฟังว่าที่นี่สามารถปลูกมันสำปะหลังได้ สามสิบ ตันต่อไร่ ทั้งสองท่านไม่เชื่อ นะครับ
ตอนนี้ไม่เชื่อครับอาจารย์
ไม่เชื่อไม่เชื่อก็เลยอยากจะตามมาดูเอออยากจะเห็นอยากจะเห็นกับตา
ก็เลยอยากจะตามมาดูนะครับ
อ่าเพื่อความเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าผมไม่ได้หลอกลวงลูกค้า
เออ
เพราะจินดาสมุนไพรไม่เคยหลอกลวงใครนะครับ
เออ
ครับ
เออ
วันนี้เนี่ยเพื่อความมั่นใจนะครับที่บอกว่าใช้อาหารเสริมซุปเปอร์แม็กตัวนี้นะครับ ที่สามารถยืนยันได้เลยว่ามันสำปะหลังเนี่ยหนึ่งไร่ได้สามสิบตันวันนี้ผมต้องให้อาจารย์น้อยเป็นผู้นำนะครับ เป็นผู้นำไปชม สวนนะครับ เพื่อจะไปขุดหัวมัน
ปลูกมันสำปะหลังได้ได้ได้สามสิบตันต่อไร่อาจารย์น้อยทำยังไงนะครับ
ขั้นตอน ขั้นตอนในการ ทำยังไงอาจารย์
ครับก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับคณะจากจินดาสมุนไพรกับ
ครับ
แมกนีเดีย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับผม ครับ ประเด็นว่าได้หรือไม่ได้นะฮะ เราอย่าไปมองว่ามันไกลตัว นะครับสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆที่สุดก็คือเริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน
โอ
นะฮะซึ่งซึ่ง
้
หลักทางวิชาการเนี่ย
ครับ
เขาจะบอกว่าดินคือ ตัวแม่
อื
นะครับ
อืม
ม
นะครับเพราะดินเนี่ยมันมันจะมีสองลักษณะก็คือมีเนื้อดินกับโครงสร้างของดิน
อ่
นะฮะเนื้อดินก็
อืม
า
จะเป็นดินเหนียวดินทรายดินร่วนดินตะกอน
ครับ
เออ
นะครับส่วนโครงสร้างของดินมันก็จะมี เขาจะแบ่งเป็นออกซิเจนกี่เปอร์เซ็นต์
อือหือ
มีเนื้อดินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่อินทรีย์วัตถุ
อือหือ
อืม
เท่าไหร่มีน้ำเท่าไหร่
จะต้องมาแยกกันออกก่อน
ทีนี้เราต้องมาจัดองค์ประกอบ ให้มันครบทั้งหมด
อืม
คือการที่มีดินร่วนซุยขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การระบายน้ำได้ดีนะครับ อากาศก็เข้าไปได้ดี มันก็ส่งผลให้พืช หรือมันสำปะหลังของเราเนี่ยได้รับอาหารได้เต็มที่
อาจารย์น้อยกำลังจะบอกว่าการที่จะปลูกพืชทุกชนิดให้มันได้ประสบความสำเร็จหรือได้ผลผลิตดี ดินมีความสำคัญ
สำคัญครับ
สำคัญที่สุด
ครับ
ในการเตรียมที่จะปลูกพืชนะครับแล้วอาจารย์น้อยมีหลักการเตรียมดินยังไง
ครับผม คืออย่างนี้ฮะ โดยเบื้องต้นผมจะตั้งหลักเกณฑ์ไว้สี่ดี
ครับ
โอ้สี่ดี
นะครับผม ครับ ดินดี
ดินดี
น้ำดี
น้ำดี
พันธุ์ดี
พันธุ์ดี
การจัดการดี
และการจัดการดี
อืม
นะครับผมอันนี้
อ๋อคือสี่ดี
สี่ดีดี
ดีครับ
สี่ดี
แน่ๆ
ดีแน่ๆถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับ ครับแต่ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไป
ครับผม
มันก็จะ drop ไปเรื่อยๆ มันก็จะลดลงนะครับ
อ๋อจากดีก็จะเป็น drop
ครับ จากมาคือคือหมายความว่าถ้าขาดน้ำดี
อ่า
ผลผลิตมันก็จะไม่ได้เพิ่มอย่างที่เรา
อืม
ตั้งใจไว้
ครับ
อืม
นะครับ ส่วนในเรื่องการจัดการเนี่ย เมื่อกี้ท่านมนตรีบอกว่าเตรียมดินอย่างไร
ครับ
อ่า
นะครับ หลักเบื้องต้น ผมวิเคราะห์คุณภาพดินก่อน
อืม
ก็คือสุ่มดินทั้งแปลงผมเนี่ยเข้ามาตรวจโดยโดยใช้ของ
อ๋อ
มหาลัยเกษตร
อ๋อคือเข้ามาแลบก่อนว่าไง
นะฮะ ไม่ไม่ไม่ถึงกับแลบครับเป็นเป็นชุด
อืม
test ดินง่ายๆครับซึ่งซึ่งคนทั่วไปก็ทำได้
อ๋อ test ยิงง่ายๆครับ
ชุดตรวจดิน
ชุดตรวจ
ชุดตรวจดิน
ครับ
ครับผม
อ๋อครับ
เป็นชุดสำเร็จรูปนะครับ
ฮะพอเสร็จแล้ว เราก็จะรู้ว่าในดินเรามันมีอะไร มันขาดอะไร นะฮะส่วนที่มีเราก็เติมน้อยหน่อย
อ่า
ครับ
ฮะส่วนที่ขาดเราก็เติมมากขึ้น
อืม
ความหมายของผมก็คือสิ่งที่ผมปรับปรุงทั้งหมดเนี่ย ผมใช้อินทรีย์วัตถุ
อ๋
อืม
นะครับ ก็คือมูลสัตว์ต่าง
อ นี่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 ตัว
ครับ
ๆใส่เข้าไปเลยนะครับ
นี้เลย ครับครับ
คือ เราตั้งใจไว้ว่ายังไงมันก็เป็นดินของเรา เป็นที่ของเรา
อืม
ทำไมเราจะใส่ไปแล้ว มันจะเสียหายตรงไหน
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็เป็นหลัก ในอนาคตที่ชี้ให้เห็นว่า ถ้าเรา มีดินที่ดี ที่เป็นออร์แกนิก
อ่า
อัตราการลดเคมีมันก็ลดลง
ครับ
ซึ่งอยู่ใน concept ที่ที่เราต้องการ
โอ้ครับ
นะครับผม
ตรงวัตถุประสงค์เลย
ครับผมครับ
นะครับผม
อืม
ก็เป็นการเตรียมดินนะครับซึ่งขั้นตอนการเตรียมดินเดี๋ยวอาจารย์น้อยคงจะได้บอกกับท่านผู้ชม
ครับ
อ่ารายละเอียดอีกที
นะรายละเอียดแล้วทีนี้อาจารย์น้อยครับในขณะที่อาจารย์น้อยเตรียมดินเสร็จแล้วอาจารย์น้อยมีการจัดการแปลงมันสำปะหลังยังไงก่อนที่จะได้ผลผลิตที่บอกว่าล่ำลือกันนักหนาว่าสามสิบตันต่อไร่นี่จิ๊บจิ๊บ
อ่ามันก็จะไปที่ตรงพันธุ์ดี
อื
ใช่ไหมครับ
ม
คือดีที่สองแล้วดีสองแล้วดีสอง
ครับอ่าเราเราไปดูที่พันธุ์ดี
อ่า อ่า
การการเราได้พันธุ์ดีกลับมาเนี่ยคือคือแปลงผมปลูกอ่า เกล็ดมังกรเบอร์สี่นะฮะของผมเกล็ดมังกรจัมโบ้เบอร์สี่
ใช้พันเกล็ดมังกร
เกล็ดมังกรจัมโบ้เบอร์สี่
ทีนี้ อ่าพอได้พันธุ์ดีนะฮะมันเริ่มจากการแช่ท่อนพันธุ์
ครับอาจารย์น้อยแช่ท่อนพันธุ์อย่างไร
คือก่อนก่อนที่จะปลูกก่อนที่จะปลูกใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มลงมือ
ครับครับ
อ๋อ
ปลูก
ครับก็ตัดตัดโดยใช้เลื่อยคมนะฮะ
อ่าต้อง
ครับตัดตรงๆเนี่ย
ต้องพิถีพิถันหน่อยตอนตัดมันจะเป็นแผลใหญ่หรือจะเป็นนั่นเนี่ยเนาะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็
อืม
พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ สิ่งที่ผมได้ทำตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ
อ่า
ครับ
อ๋อเอาตัวนี้
นี่เลยครับครับผม ผมผมแช่ในน้ำอ่าหกสิบลิตร
หกสิบลิตร
นะฮะหนึ่งเม็ด
หนึ่งแคปซูล
หนึ่งเม็ดโอ้หนึ่งแคปซูล
ครับผมหนึ่งแคปซูล
หนึ่งแคปซูลแคปซูล
ครับ
อืม
เป็นยังไง
ถามว่า
แคปซูลเป็นยังไง
เปิด
ถามว่า
ดูสิ
ดูสิครับดูสิ
ถามถามอาจารย์น้อยหน่อย
เออ
ครับ
ถ้าไม่แช่
ถ้าไม่แช่
ได้ไหม
อ่าได้ครับแต่ว่าผลที่แตกต่างนะฮะ
อ่ะ
แช่กับไม่แช่นะครับคือหนึ่งการแช่เนี่ย มันพร้อมก็คืออาหารเข้าไปอยู่ในต้นมันแล้ว
อ๋อตั้งแต่เริ่มแรก
ใช่ครับมันพร้อม้ที่ที่จะเจริญเติบโตต่อ
โอ กับ
ครับ
เมื่อเราไปปลูกพอได้ความชื้นดีดินดีมันก็ชูดเลยมันก็มันก็โตเลยเลย
เออฮะฮะ
นะฮะแต่ว่าตัวนี้มันมันช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ให้กับมันด้วยไง้ฮะ
โอ
อ๋อครับ
ครับโอ้ถ้าถ้าเป็นภูมิ
นะครับ
แค่
ต้านทานก็เหมือนบล็อกดินอ่ะเนาะบล็อกดินเออนะ
แค่เริ่มแช่แค่เริ่มแช่นะครับแค่เริ่มแช่ต่อไป
เออแค่เริ่มแช่เอา
ฮะ
แล้วทีนี้โอเคขั้นตอนต่อไปอาจารย์ปลูกมันยังไง
เอาแล้วยังไง
ก็ก็ก็กำหนดระยะปลูก
ครับ
อ๋อต้องต้องต้องเป็นระยะด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมอันนี้เราเรา เราปลูกระยะเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับ
เม็ดยี่สิบเลยเหรอห่างนี้นะ
ครับผม ครับผม
เฮ้
อืม
คุณเมตรยี่สิบ
ย
ฮะก็ก็ก็
เมตรยี่สิบ
เหรอ
หนึ่งไร่ได้กี่ต้นอาจารย์
สาเหตุ
หนึ่งไร่ได้ประมาณพันสองร้อยต้นฮะ
เหรอ
ใช้แค่พันสองเอ๊ะผมเคยเห็น
ครับ
เอาทั้งปกติเขาแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ชาวบ้าน แค่แค่ศอกหนึ่ง
ศอก
เออแค่ศอกหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ศอกหนึ่งก็ไร่หนึ่งก็ประมาณสามพันหกร้อยถึงสี่พันต้นนะ
เออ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 
แล้วอันนี้ใช้แค่พันสองแล้วมันจะไปได้ผลผลิตได้
ครับผม
นี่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 
ยังไง
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน
ไปพิสูจน์กัน
โอ้
นะครับผม
เอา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 ถ้าอย่าง
นะครับเราตามไปดู
นะครับครับ
นั้นยิ่งยิ่งฮะยิ่งสงสัยอืม
ครับทีนี้พอพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยฮะพอ ต้นมันของเราเจริญเติบโตมาได้สักหนึ่งเดือน ละลายไปอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้มันแตก
ฉีดครับผม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนนี่ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ใบแล้ว
ครับผม
มัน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 
อ่าท่านผู้
ฮะ
แตกใบอ่อนแล้วว่างั้นเถอะ
ชมครับ เอาเอาดีๆ
ครับผม
อ่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเดือนต้องฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เห็นไหม ต้องฉีดอีกครั้งหนึ่งในขณะที่มันแตกใบ
อ่า ครับ
ใช้หนึ่งแคปซูล
อ่ะ
ครับผม
ผสมน้ำหกสิบลิตรเหมือนเดิม
ครับ
แล้ว
นะครับ
เหมือนเดิม
แล้วแล้วได้ได้ไล่หนึ่งไหม
เหมือนเดิม
ระยะแรกเนี่ยนะฮะเราฉีดบางๆเนี่ยนะครับ
ได้เยอะกว่า
ครับ
อ่าหกสิบลิตรเนี่ยจะฉีดได้ประมาณไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่งเลย
โอ้โหได้ได้เยอะนะ
ได้
โอ้ได้เยอะ
ครับท่านผู้ชม
เยอะเลย
นะฮะนี่คือคือในจำนวนต้นของผมนะครับผม
เนี่ยได้เยอะ อ่าฮะ
แต่ถ้าเกษตรกรปลูกที
เออ
นะฮะมันก็อาจจะประมาณหนึ่งไร่
ก็ประมาณหนึ่งไร่
เออ
อ๋อครับ
นะครับผม
ก็และและและที่ห่างระหว่างวางระหว่างของเรากับของเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเราจะมีข้อแนะนำไหมหรือยังไง
คือคืออย่างนี้ฮะเรามีความเชื่อว่านวัตกรรมมันช่วยเพิ่มผลผลิตได้
นวัตกรรม
ครับผมนวัตกรรมด้านการเกษตรเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
ครับครับครับ
เรามีความเชื่ออย่างนั้นก่อนเลย
คือคือปุ๋ยตัวนี้ไหมคือปุ๋ยตัวนี้ไหม
ใช่ครับ
เอา
ใช่ครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องปลูกถี่
อืม
นะฮะ
ไม่ต้องประหยัดพื้นที่
เพราะว่า ไม่ต้องประหยัดครับ
ไม่ต้องประหยัดพื้นที่ให้เขาเติบโตเต็มที่เลย
ครับเพราะเราทำหนึ่ง้ไร่เนี่ยเท่ากับชาวบ้านทำสิบไร่แต่ต้นทุนเราอยู่แค่หนึ่งไร่นะครับ
โอ เนี่ย
หนึ่งไร่เทียบเท่ากับ
เอาเอา ย้ำที่ย้ำที่
มันสำปะหลังชาวบ้านสิบไร่
โอ้
หนึ่งไร่ของอาจารย์น้อยเท่ากับมันสำปะหลังชาวบ้านสิบไร่
เท่ากับ โอ้ดูดิท่านผู้ชม
แล้วท่านท่านจะเชื่อไหม
นี่เลยนี่ยิ่งไม่เชื่อเลยเนี่ยยิ่งไม่เชื่อเลยล่ะยิ่งไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อ ผมก็ยังก็ยังสงสัยนะครับแต่ว่าผมรู้ว่า
นั่นแหละเด็ก
ที่อาจารย์น้อยทำมีการจัดการนวัตกรรมและก็มีการจัดการตามหลักวิชาการด้วยนะครับเพื่อ้จะเป็นแปลงทดลองให้ให้ชาวบ้าน
โอ
จะได้มาดูเป็นตัวอย่างมาเป็นแบบอย่างเพื่อจะได้ผลผลิตที่สูงกว่าทีนี้อาจารย์น้อยบอกว่าเมื่อกี้ฉีดหนึ่งเดือนฉีดฉีดฉีด
อือหือ ฉีดอีกหนึ่งครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง
อ่าฉีดหนึ่งครั้ง
แล้วเราจะ
เริ่มต้น
ฉีดซ้ำอีกเมื่อไหร่ครับ
ฉีดซ้ำอีกทีนะฮะ ในเรื่องมันสำปะหลังนะครับ
มันสำปะหลังครับ
อ่าฮะ
นะครับผมก็จะไปเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
นับจากเดือนแรกแล้ว
ก็คืออีกสิบห้าวัน
ครับผมก็อีกสิบห้าวัน
ก็อีกสิบห้าวันอ่า
ครับก็
นะครับ
สิบห้าวัน
ฉีดพ่นอีก
ฉีดพ่นอีกแล้วก็ไป
ละละลายอัตราส่วนเท่ากัน
เท่าเดิม
เท่าเดิม
ครับ
เท่าเดิม
ฉีดทุกสิบห้าวัน
ครับ
ทีนี้ก็ฉีดต่อเนื่องเลย
ครับผม
จน
อายุหกเดือน
จนกว่า
อายุหกเดือนหยุดฉีด
หยุดฉีด
หยุดฉีดเนื่องจากเราฉีดไม่ได้แล้วครับต้น
ครับ
เพราะว่ามันสูงท่วมหัวแล้ว
มันสูง
มันสูงทั่ว
ครับผม
อ๋
หัวเราแล้ว
ครับทีนี้เราก็จะหานวัตกรรมที่ให้มันให้ทางดิน
อ
ทางดิน
ไปช่วย
ทางดิน
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ซึ่ง
นะครับ
แล้วแล้วแล้วเราไม่ห่วงแล้วทีเนี้ยก็เบื้องบนไม่ห่วงแล้ว
ไม่ห่วงแล้วครับ
อ่าห่วงแต่ข้างล่างแล้วทีเนี้ยอ่าเอา
ครับผม
แล้วใช้ Supermax Green ฉีดถึงหกเดือนนะครับรวมทั้งการจัดการด้วยระบบการปลูกมันโดยโดยมีระบบน้ำด้วยของอาจารย์น้อยแล้วสามารถได้ผลผลิตทราบว่าสามสิบตันขึ้น
ครับ ครับผม
ฉะนั้น เรื่องอย่างนี้มันต้องพิสูจน์เพื่อจะให้ท่านให้ท่านผู้ชมจะได้ไปดูกับเรา
มันต้องพิสูจน์ยิ่ง ยิ่งอยากจะเห็นเนี่ยนะยิ่ง
เพราะว่าคุณพิชัยวัฒน์เนี่ยครับสนใจมากแล้วครับถ้าจะสงสัยอาจารย์น้อยครับอย่ารีรอเลยครับพาท่านผู้ชมไปพิสูจน์กันว่าอาจารย์น้อยปลูกมันสำปะหลังสาม
ครับ
สามสิบตันต่อไร่
อ่า อ่า
ได้จริงหรือไม่เราไปพิสูจน์กันเลยครับไปดูในแปลงมันสำปะหลังว่าอาจารย์น้อยปลูกทีปลูกห่างต้นเล็กต้นใหญ่อย่างไรตามไปดูครับ
มาครับท่าน
ครับผมครับ
เชิญ
ผู้ชมเรา
ผมเชิญ
อาจารย์น้อย
ไป
เชิญครับ
นำไปเลยครับ
ไปดู
ครับผม
นะ
นำไปเลยครับเชิญเลยครับ
แปลงนี้ผมปลูกเพื่อขายท่อนนะครับผม
อ๋อ
ขายนะฮะ
ขายท่อนขายต้นนี่นะ
ใช่ครับอันนี้ผมตัดไปแล้วสี่รอบ
อืม สี่รอบแล้ว
ครับผม ฮะทีนี้
อืมครับ
เรามาดูว่า ทั้งเรื่องการเตรียมดินนะฮะ เรื่องระยะปลูก และก็ดูขนาดของหัว
อ่า
ตามเข้าไปดู
โอ
นะครับผม้เดี๋ยวเดี๋ยวตามเข้ามาดู
ครับครับครับ
ระยะห่างผมขอยืมยืมยืมจอบอาจารย์นี่ว่ามันขนาดไหนครับดูนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้เม็ด
สองอันเลยครับสองจอบอันนี้ก็น่าจะหกสิบร้อยยี่สิบ
สองจอบนี้ก็ห้าสิบ อ่าร้อยยี่อ่าเม็ด
ร้อยยี่สิบ
อ่าเม็ดยี่
นี่ห่างจริงนะครับแต่อาจารย์น้อยใช้ระบบน้ำ ระบบน้ำหยดนะครับอันนี้ระบบน้ำหยดซึ่ง
อ๋อนี่เป็นเป็นเป็นท่อน้ำ
ครับ
ครับเป็นเทปน้ำหยดฮะซึ่งมีขายอยู่
โอ้เป็นท่อน้ำหยด
ท่อน้ำหยดมีขายทั่วไป
แล้วครับ ครับ
มีมีขายทั่วไปอย่างอย่างอย่างพวกที่เขาต้องการสนใจเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้แบบกับเราเลย
นะครับ ครับ ทีนี้ ครับทีนี้ต้นต้นมันสำปะหลังอาจารย์น้อยนะครับอ่าที่จะเห็นมันเกลียนๆอย่างนี้นะครับคืออาจารย์น้อยเขาตัดกิ่งไปขายนี่ครับตัดกิ่งไปขายนะครับ
อืม อ่า อ๋อเนี่ยมันทำไมมันมันเหลือเยอะเหมือนเดิมอ่ะ
ดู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 ว่ามันสำปะหลังต้นหนึ่งของอาจารย์น้อยได้กี่กิ่งแล้วเราลองมาดูนะครับ
เออมันทำไมแตกดีจังอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหกเจ็ดแปดเก้า เอ่อมีเก้านะครับ แล้วก็อาจารย์น้อยขายต้นนี้ไปแล้วเก้ากิ่งนะครับ
เก้ากิ่ง
เก้ากิ่งอาจารย์น้อยขายต้นพันธุ์มันสำปะหลังด้วยนะครับท่านใดสนใจ
ตัดแบบนี้เลย
สนใจก็
ต้นละเท่าไหร่ล่ะ
มันสำปะหลังอาจารย์น้อยขายขาย
ขายขายต้นละเท่าไหร่กัน
ขายต้นมันสำปะหลังกิ่งเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาทครับ
ที่ว้ายทำไมขายถูกจัง
สิบห้าบาท
ฮะทีนี้ทีนี้หนึ่งหนึ่งลำของเราเนี่ยนะฮะมันจะตัดได้ประมาณหกถึงแปดท่อน
ฮะ
นะฮะ
นี่นะนี่นะนี่นะ
ครับผมครับผมทีนี้ก็มาคิดคำนวณดูว่า
โอ้ อ่าอ่าอ่า
หนึ่งท่อนของเรามันตกแค่สองบาทเอง
สองบาทเองเพราะได้ต้นหนึ่งแล้วในต้นหนึ่ง
จะถูกกว่า
ครับผม
แล้วเออเออ
ครับ
คืออาจารย์น้อยขายต้นมันอ่าต้นนี้
อ่ะสิบ
ต้นนี้สิบสิบท่อน
สิบท่อนแล้ว
ท่อน
ท่อนสิบห้าบาท
สิบห้าบาทร้อยห้าสิบบาทอาจารย์น้อยยังไม่ได้ขายหัวมันสำปะหลังเลย
เออสิบห้า ยังยังยังโอ้
ตัดต้นขายขนาดตัดต้นขายด้วยนะปกติเขาบอกว่ามันสำปะหลังถ้าตัดต้นหัวจะไม่โต
เออ
งั้นเราก็พิสูจน์ตรงนี้เลยดีไหม
อ๋อ นั่นน่ะเอาเลยเอาเลยถ้าอย่างนั้นเอา
ดูตรงนี้เลย
เรามาดูว่าน้ำหนัก ตัวนี้นะครับต้นนี้ใหญ่ๆอย่างนี้น้ำหนักจะได้กี่กิโลกรัมนะครับต่อต่อต่อต้นต่อหัวเนาะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ตอนนี้ ผมว่าต้องมอบหน้าที่ให้กับผู้บริหารจินดาสมุนไพรทั้งสองท่านพิสูจน์ด้วยตัวเองเพราะว่าผมคงจะไม่เขาเลือกเองนะครับต้นนี้นะครับแต่ว่ามันคือผลงานของ Supermax Green
ครับ
ที่อาจารย์น้อย
ต้องต้องต้องยกนิ้วให้เขาหน่อยครับเพราะว่าเขา
ต้องต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ
<laughs> เขาแน่จริงๆนะครับ
วันนี้ Supermax Green ตอบโจทย์ มันสำปะหลัง พันเกตมังกรจัมโบ้เบอร์สี่ที่ไร่อาจารย์น้อย
ครับ
นิรันชัยเกตบึงการที่ปากช่องนะครับมาดูกันว่า มันพันนี้ โดยลักษณะประจำพันธุ์ของเขาก็
หัวแล้วยื่นเลยเนี่ย
หัวใหญ่ อยู่แล้วแต่จะใหญ่ขนาดไหนใหญ่ มากกว่าเก่าขนาดไหน
ครับ
ซึ่งจะเป็นผลงานของ Supermax Green เรามาพิสูจน์กันตอนนี้เลยครับลุยเลยครับ
ครับเอาเชิญเลยครับพี่
ต้นใหญ่นี่ครับขณะที่เราขุดกันอยู่นี่นะครับ สภาพหัวท่านผู้ชมดูนะครับท่านท่านท่านผู้ชมดูกันจะๆเลย
พี่ ต้นต้นนี้กี่ปีนะ
ต้นนี้ก็หนึ่งปีสองเดือนเหมือนกันนะครับ
ต้น หนึ่งปีสองเดือน
อายุหนึ่งปีสองเดือนนะครับนี่คือประสิทธิภาพของ
เท่าเท่ากันกับต้นที่แล้ว
เข้ากันกับต้นเล็กเมื่อกี้คือต้นเล็กสุดเรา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 
อ๋อ อ๋อครับ
เราถ่ายต้นเล็กกับต้นโตมีต้นโตกว่านี้เองนะครับอันนี้คือต้นนี้ดูขนาดหัวครับดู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 มือผมนะครับดู
อันนี้เออใหญ่
ดูว่าหัวใหญ่ขนาดไหนนะครับแขนผมมือผมก็ปั้นผมดูครับเท่านี้เองอาท่านประธานจินดาช่วยดูดิ
ต้อง โอ้ยมันใหญ่ <laughs> มันใหญ่มาก
มันเป็นยังไงบ้างครับ โอเคนี่คือประสิทธิภาพของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเทียบนู่น
ต้องไปทั่งกิโล
เราต้องไปชั่งกิโลเทียบกัน
ซูเปอร์ แม็กกรีนซู
อ่า
ครับ
เปอร์แม็กกรีนแคปซูลนาโนผสมกรดไขมันพืชเข้มข้น หนึ่งสองสาม
อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
เดี๋ยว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 ถ้าหับถอยเขาไปเพราะว่าเขาที่เปลี่ยนมือเด้
เอา เอา เอา
เอาเรื่องสอง โอเค
ตามหลังมา
ลบท่านประธานลบ
ครับครับครับ
อึ๊บวางวาง วางก่อน
เอาไปทางโน้นเอาไปทางโน้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะขาดเดี๋ยวยกยกยกอันนี้ขึ้นจากนี้เลย
เดี๋ยวเอาไป เอาไปเอาไปเอาไปถอยหลังอ่ะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยแล้วแต่แล้วแต่
เอาแล้วนี่แป้งเยอะไหม
เราเราเราอย่ามาบอกว่าเยอะไม่เยอะดีกว่า
สาม สามสิบ เหรอ
นะฮะตอนเอาไปเข้าโรงแป้งเดี๋ยวผมเอาใบแจ้งมา
โอ้เหรอมีใบรับรองอีกท่านผู้ชมมีใบ
นะฮะ อ่าอย่างนั้น
เออมันมันแบบนี้คือเหมือนกับมันนั่นเนาะ
รับรองอีกนะครับ ว่า ยิ่งหัวใหญ่ยิ่งยิ่ง
ชัดเจน
เพราะเพราะเพราะเราพูดเนี่ยมันพูดไม่ไม่รู้เรื่องหรอกครับ
ยิ่ง
เออ
เพราะชาวบ้านลักษณะชาวบ้านที่เขาจะดูว่าแป้งเยอะไม่เยอะเขาจะเอานิ้วหัวแม่มือกดนะฮะ
อ๋อ ครับ
ถ้ากดไม่เข้าจิกไม่เข้าอย่างเงี้ยแสดงว่าแป้งเยอะ
อ๋อเหรอของเราเข้าไหมเข้าไหม
ครับผม
พี่แอดมิน
อ่ะท่านประธานลอง
ตาย โอ้ยมันไม่เข้าแล้ว
<laughs> นี่เขาเรียกว่าแป้งเต็มที่แล้วแต่เต็มที่แล้วคือแบบแป้งสามารถที่จะมาพูดให้เต็มปากว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยแป้งที่สมบูรณ์แล้ว
เหรอ เหรอ อุ้ย มันมัน
ครับผม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปที่นะ
เอาเอาเอาถ่ายรูปเลยนะ
ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายค่ะเดี๋ยว
แม่หนึ่งสองสาม
จะลองโยเบิ่งเอา
แล้วหนึ่งสองสาม
รถกับที่คนหามขึ้น
จะลองโยเบิ่งเอา
ไม่ไหวครับสี่คนไม่ไหว เอาเอา
โอ้ย
เอาพี่มนตรีขึ้น
เอาเอาจากไหน
เอาเดินเดิน ฮะ ท่านผู้ชมครับสี่คน
ยังไปไม่รอด
อันนี้ ผม
สี่คนยังไปไม่รอด
ผมไปไม่รอด อ่าพิสูจน์ให้ทราบว่า
โอ้ยมันต้องหกสิบกว่าลูก
เรา เราทำจริง
มันต้องหกสิบล้อ
พิสูจน์จริงครับ
มันต้องร้อยหกสิบขึ้น
อ่า ช่วยช่วยดูตรงนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทางหน่อย
ดู ครับดู
วินวินวิน
ช่วยดู นะครับว่าหัวมันขยันขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ นี่คือมันสำปะหลัง ที่ไร่อาจารย์น้อย ผมไม่รู้จะอธิบายภาษาอะไร มันใหญ่มากครับมันใหญ่มาก
เอาเดินเลย เอาเอาผมโยกไปให้ละผมโยกไปละ
นี่ละมันค่อยสีแมน
ท่านท่านครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้
ประธานจินดาสมุนไพรมาแล้วครับ
ประธานจินดาสมุนไพรมายกมันครับ
มาแล้วครับ
มาเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
มาดูครับ
โอ
ชั่วชีวิตนะพี่เนี่ยชั่วชีวิตผม
้
อ่ะ
ไม่เคยมีนะ
เอาครับเดี๋ยววางวางวาง
ไปไปวางวาง
ครั้งแรก
วาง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 เบาเบาเบาอย่าหัก
วางวาง
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
มานี่โอ้
ครับ
เดี๋ยว ผมขอ อ้าวเริ่มหนึ่งสองสามสี่คนครับ พี่น้อง
หัวหลุดหัวหลุดระวังด้วยไอ้เจ้า
หัวลง
เออเออ เออ
มาวางก่อน พี่น้อง
มันมันนาน
พอดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
พอดีไหมพอดี
ห้าสิบเจ็ด
อ้าวพูดดิกองอยู่พูดดิ
ปวดเอาใส่เอาใส่ก็หกสิบละ
โอ้นี่ไง
เออ เอา นั่นเด้อยู่เต้าใต้ตีนเออ
มันเบิดอะไรอยู่แถว ลองมือ เออห้าสิบเก้าเหรอ
นี่เลย
เกะสิ โอเคเลย
พอดีเลยเป๊ะ
เจ็ดสิบ
ท่านผู้ชมครับ ผมพาผู้บริหารบริษัทจินดาสมุนไพรสองท่านนะครับผมหลอกเขามาครับผมหลอกเขาว่าจะพาไปดู ประสิทธิภาพของแคปซูลนาโน ผสมกรดไขมันพืช Supermax Green ว่าสามารถที่จะทำให้มันสำปะหลังหนึ่งไร่ได้ผลผลิตสามสิบตันซึ่งเขาก็ไม่เชื่อผมนะครับเขาก็เลยเดินทางมาพิสูจน์ด้วยตัวเองวันนี้เราพิสูจน์กันแล้วโดยเจ้าของสวนที่ปลูกเองกับมือทำทุกขั้นตอนกับมือคืออาจารย์น้อยนิรันดร์ชัยเกตบึงการเจ้าของสวน แล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพ ด้วยแคปซูล นาโนผสมกรดไขมันพืช Supermax Green ผลผลิตเป็นอย่างนี้ครับ พิสูจน์กันเห็นเห็นจะจะหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับมันสำปะหลังแค่หนึ่งต้นนี้นะครับ ได้น้ำหนัก
นี่เลย
หกสิบกิโลกรัม
อืม
หกสิบกิโลกรัมครับ เอ่อ ประสิทธิภาพของซุปเปอร์แม็กกรีน
ยกให้เขาหน่อย เขาดี
เรียนท่านผู้ชมครับก่อนที่จะปลูกมันสำปะหลังเราจะปรับปรุงดินด้วย Evergreen Soil เป็นสารออร์แกนิก นะครับเป็นสารออร์แกนิกนะครับที่ใช้ระเบิดดินนะครับระเบิดดินเพิ่มโครงสร้างดินให้มีความสมดุลเหมาะสมที่จะพืชเจริญเติบโต ราก ชอนชัยหากินได้ง่ายนะครับเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการระเบิดดินก่อนนะครับปลูกพืชทุกชนิดที่ปลูกปลูกลงดินอย่าลืมครับ Evergreen Soil ตัวนี้นะครับเป็นสารชีวภาพเป็นสารออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ระเบิดดินได้ดี
เป็นเป็น humic acid
เป็น humic acid เลยนะครับมีความละเอียดมากกว่านาโนด้วยซ้ำนะครับเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับสามารถ ทำมันสำปะหลังที่ปลูกแบบนวัตกรรมใหม่หนึ่งไร่ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะครับได้ต้นละห้าสิบห้ากิโล จะได้น้ำหนักรวมหนึ่งไร่ หกสิบหกตันแต่ทีนี้เรามาเฉลี่ยกัน
อ่า
เรามีต้นเล็กที่สุด
อย่างสมมติต้นเล็กอย่างเงี้ยเออต้นเล็กเมื่อกี้
ต้นเล็กที่สุดยี่สิบสี่กิโล
ยี่สิบสี่กิโลเอา
แล้วก็ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
ห้าสิบห้ากิโลนะครับเดี๋ยวเราจะเฉลี่ยกัน
อ่า เอาเฉลี่ยตัว
เอา เอาเอาเฉลี่ยเอาเลยครับ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้อาจารย์
เอานับครึ่งเลย
ต่อไล่เลยต่อไล่
เอาหักครึ่งเลยเนาะ
เอาครับเอาสี่สิบ
เอา
เอาสี่
สี่สิบตันแล้วกัน
สี่สิบ
เอาสี่สิบตันแม่มันก็เท่ากับ
ครับ
ครับ
ว่าไร่หนึ่งเท่ากับสี่สิบตัน
สี่สิบเดี๋ยวนะครับ
มันก็ได้เยอะกว่าที่ว่าสามสิบตันเด็ดเนี่ย
ถ้าได้สิบกิโล ถ้าเดี๋ยวนะ
เออ
กดเลยนะครับ สี่สิบกิโลคูณ
อ่า
หนึ่งพันสองร้อย
สิบสองสี่สี่สิบแปด
เท่ากับ สี่พันแปดร้อยกิโล
อ่าก็เท่ากับสี่สี่สิบสี่สิบแปดตัน
สี่ตัน สี่จุดแปดตัน
ไม่ใช่ฮะสี่สิบแปดตันสิครับ
สี่สิบแปดตันเลย
อ่ะสี่สิบแปดตัน
สี่หมื่นแปดพันกิโลครับ
สี่สิบแปดตัน
โดยเฉลี่ยครับสี่สิบแปดตันฉะนั้นมันสามสิบตันต่อไร่เป็นจริงได้แน่นอนครับด้วยนวัตกรรมของ
แน่นอนครับ
ซุปเปอร์แม็ก
กรีน
กรีน
กับ Evergreen Soil นะครับอยาก
ครับผม
แน่นอนครับ
ให้ท่านผู้ชมครับทั้งสองอย่าง
อืม
อยากให้ทุกท่าน
เยี่ยม
ทีนี้ท่าน ผู้ชม อยากจะ อยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพการเกษตรนะครับก็อย่าลืมซูเปอร์แม็กกรีนช่วยได้และถ้าอยากมีรายได้ อยากมีอาชีพมีรายได้จากการเป็นตัวแทนจำหน่ายซูเปอร์แม็กกรีนติดต่อเข้ามาได้นะครับคุยกับเบอร์ข้างล่างนี้นะครับและก็วันนี้เราทั้งสี่คนนะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม รายการเกษตรโฟกัสเราจะไปโฟกัสเกษตรดีๆกับซูเปอร์แม็กกรีน ให้ท่านได้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับอย่าลืมเดินทางไปกับเรานะครับเดินทางไปกับ Evergreen Soil และซูเปอร์แม็กกรีนในตอนต่อไป
เบิ่งผู้ส่ง
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ